อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราถูกสอนและก็ได้ยินกันอยู่ตลอดว่าเป็นมุสลิมไม่กินหมู อัลฮัมดุลิลละห์แต่ผมเคยบอกว่าเราต้องเพิ่มว่ามุสลิมต้องไม่เสพดูดสิ่งมึนเมา ก็อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเราทำได้สอนลูกหลาน แต่หลักของการดำเนินชีวิตเนี่ยวันนี้เราจะรับประทานเราจะดื่มอะไร หลักง่ายๆ ถ้ามีตัวบทหลักการบอกว่าฮาลาล เรารับประทาน ถ้ามีตัวบทบอกว่าฮารอมเราก็ไม่รับประทาน ดังนั้นเราจะเจอตัวบทที่บอกว่าเป็นของฮารอมต้องห้ามเนี่ยในกุรอานมีในหะดีษมีนะครับมีหลักเฉพาะอยู่ แต่สิ่งที่เป็นอะไรครับระหว่างฮาลาลกับฮารอมเนี่ยเขาเรียกอะไรครับชุบฮัต สิ่งที่คลุมเครือ เรากำลังจะบอกว่าเราจะเดินสายของคนที่เป็นผู้ที่วะเราะ เป็นผู้ที่เคร่งครัด นั่นก็หมายความว่าถ้ามีคนหนึ่งบอกฮาลาลอีกคนหนึ่งบอกฮารอม เราต้องเอามาตั้งเป็นหลักในการดำเนินชีวิตว่าเราจะไม่รับประทานสิ่งนั้น เพราะมันเป็นชุบฮัต